สวัสดีค่ะ ครูดิออนนะคะ วันนี้ครูดิออนนำเทคนิคการเปลี่ยนเสียง S เป็นเสียง C มาฝากพวกคุณ ซึ่งภาษาอังกฤษทุกกฎมีข้อยกเว้นเสมอนะคะ อันนี้คือน่าปวดหัว ฉะนั้นครูพี่ดิออนแนะนำนักเรียนของครูพี่ดิออนใช้ I P A เป็นบรรทัดฐานในการออกเสียงถ้าคุณสงสัย มาดูกฎที่หนึ่งนะคะ หากตัว S อยู่ตรงกลางสระสองตัวนะคะ A E I O U แต่ตัว S จะต้องอยู่ตรงกลางเท่านั้น เราสามารถที่จะเปลี่ยนเสียง S เป็นเสียง Z ได้เลย เช่นคำไหนคะ rose rose reasons reason reason because because please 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 กฎตัวที่สอง หากตัว S มาก่อนพยัญชนะที่เป็นเสียงก้อง อ่า อ่ะ เรามาดูมีคำไหนนะคะคำว่า wisdom wisdom spasm zoom zoom spasm spasm กฎตัวที่สามหากตัว S ตามหลังพยัญชนะที่เป็นเสียงก้อง เพื่อจะเปลี่ยนคำที่เป็นเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์นะคะ ทุกกฎมีข้อยกเว้นนะคะ ครูพี่อ่อนไว้ก่อนบอกไว้ก่อน โดยเฉพาะการเติมเสียง S หลังพยัญชนะเสียงไม่ก้องที่เป็นตัว F นี่คือข้อยกเว้นนะคะ ข้อยกเว้นในที่นี่อ่ะเรามาดูคำไหนคะ เรามาดูคำว่า life life พอเราจะเปลี่ยน life ให้เป็นพหูพจน์ ให้มันมีหลาย ๆ ชีวิตเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนเสียง F เป็นเสียง V แล้วก็เติม E S นะคะ เช่น life อันนี้คือเอกพจน์ lives lives เห็นไหมคะ พอเราเปลี่ยนแล้วเสียง E S ตัวนี้จะออกเป็นเสียง Z เสียง Z นั่นเอง โอเค อ่ะ เรามาดูคำเหล่านี้ที่เวลาเราเติม S แล้วเขาออกเสียง Z หรือเสียง Z บ้านเรานั่นเองนะคะ คนอังกฤษเรียกเสียง Z คนอเมริกันเรียกเสียง Z โอเค คุณจะเรียก Z คนไทยก็เข้าใจ แต่ฝรั่งก็อาจจะงง โอเค อ่ะ เรามาดูคำนี้ dogs dogs birds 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 โอเค Days, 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 day ดูให้ดีนะคะ D A Y อันนี้เป็นสระ สระทุกตัวเป็นเสียงก้อง ฉะนั้นเวลาคุณเห็นตัว S ตามหลังคำไหนที่ทำเป็นพหูพจน์ ออกเสียง Z หรือ Z ได้เลย โอเค Beds, beds, pens, pens, kings, kings, boys โอเค คุณจะเห็นคำเหล่านี้เปลี่ยนเป็นเสียง z ทั้งหมดเลย เปลี่ยนจาก s เป็น z อันนี้คือกฎที่สี่ ไม่ใช่สิกฎที่สามโทษที อ่ะ มาดูกฎที่สี่ หากตัว s ตามหลังเสียง s เสียง s s หรือว่า double s นั่นเอง แล้วก็ s h แล้วก็ c h แล้วก็ x แล้วก็ o แล้วก็ z ออกเสียง z ได้เลย อ่ะ ไปดูตัวอย่าง สังเกตดีๆนะคะ คำเหล่านี้ก่อนที่คุณจะเติม s มันจะต้องเติม e ก่อน เพราะมันจบด้วยเสียงเหล่านี้ s double s S S C S X O Z คำเหล่านี้คุณจะต้องเติม e แล้วก็ค่อย s นะคะอ่ะ เราไปดูคำที่ลงท้ายด้วย s ก่อนที่เราจะเติม s เราต้องเติม e ก่อน bus เราเติม es buses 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 อ่ะคำลงท้ายเสียง s หรือ double s เช่นคำว่า cross พอเราจะเติม s นะคะ เราก็ต้องเติม e ก่อน crosses crosses คำลงท้ายด้วย s h ก่อนคุณจะเติม s เอา e มาก่อน dish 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 พอคุณเติม e s ก็จะเป็น dishes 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 นั่นเอง โอเค คำลงท้ายด้วย c h ก่อนเติม s ต้องใส่ e ก่อน watch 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 ตอนนี้เราจะเติม s แต่เราต้องเติม e ก่อน watches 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 โอเค อ่ะ มาดูคำลงท้ายด้วยเสียง x เสียง X เกิดจากเสียง K แล้วก็เสียง S นะคะ ฉะนั้นเวลาคุณพูดเสียง X คุณจะต้องใส่เสียง S ด้วย อ่ะ มาดูคำนี้ box box แต่พอเราจะเติม S เราต้องเติม E ก่อนนะคะ เพราะกฎของเขา ฉะนั้น boxes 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 โอเค อ่ะ มาดูคำที่ลงท้ายด้วยตัว Z ออกเสียง Z ถ้าเราเติม es เข้าไป เช่นคำว่า buzz buzz พอเราเติม es buzzes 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 โอเค อ่ะ เรามาดูคำที่จบด้วยตัว O คำนี้มีข้อยกเว้นนะคะ ดู ไอ พี เอ เป็นหลักนะคะ เพราะครูพี่ออนไม่สามารถที่จะนำกฎใดกฎหนึ่ง มาให้คุณจำไปใช้ได้เลยไม่ใช่ ทุกกฎในภาษาอังกฤษมีข้อยกเว้นนั่นเอง โอเค เรามาดูคำที่สามารถที่จะเติม es แล้วออกเสียง z ได้ โอเค มาดูคำว่า tomato tomato tomatoes ถ้าเราเติม es นะคะ ระวังนะคะ คนที่อยู่อังกฤษเขาไม่ได้ออก tomato เขาออก tomato tomato นะคะ แต่ถ้าเราเติม es ก็จะเป็น tomatoes tomatoes potato potato ถ้าเราจะเติม es potatoes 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 โอเค อ่ะ มาดูข้อยกเว้น ข้อยกเว้นในคำลงท้ายด้วยตัว O ที่ไม่ต้องเติม e แต่เติม s ได้เลย เช่นคำว่า radio ถ้าคุณจะเติม s ก็จะเป็น radios radios อ่ะ มาดูอีกคำหนึ่ง photo photo เหตุผลที่ครูพี่ออนออก photo ไม่ได้ออก photo เพราะว่าตัว t อยู่ตรงกลางตัว o สองตัว แล้วอยู่ในพยัญชนะที่ไม่เน้นเสียง อเมริกันออก photo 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 แต่ถ้าเราจะเติม s เพราะมีรูปเยอะ photos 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 อ่ะ ไปดูกฎที่ ห้า กฎนี้ยุ่งเหยิงมาก กฎในการเปลี่ยนเสียง S เป็นเสียง Z กฎนี้ยุ่งยากมากนะคะ ดูเหมือนแล้วจะเหมือนจะเป็นข้อยกเว้นของการใช้กฎที่เป็นตัว S อยู่ตรงกลางระหว่างสระด้วยซ้ำไม่ใช่ว่าตัว S อยู่ตรงกลางระหว่างสระเมื่อไหร่คุณจะใส่ Z เลยก็ไม่ได้ เพราะมีข้อยกเว้นครูพี่ออนบอกเสมอว่า ไอ พี เอ เท่านั้นที่จะช่วยชีวิตคุณได้ในการเรียนภาษาอังกฤษ กฎนี้หากตัว S อยู่ตรงกลางระหว่างสระสองตัว แล้วเขาเป็นกริยาเหมือนคำนี้ close อันนี้คุณออกเสียง Z ได้ แต่ถ้าเขาเป็น adjective หรือว่าเป็นคำขยายนามเมื่อไหร่ คุณจะออกเป็นเสียง Z ไม่ได้ คุณจะต้องออกเป็นเสียง S close close แต่ถ้าตัวนี้อยู่ในตำแหน่งของคำนาม คุณจะเปลี่ยนเสียง S เป็นเสียง Z ไม่ได้ คุณจะต้องออกเป็น close close โอเค เหมือนอีกคำหนึ่งคือคำว่า house house แต่ถ้า house ตัวนี้อยู่ในตำแหน่งที่เป็นคำกริยา คุณสามารถที่จะเปลี่ยนเสียง S เป็นเสียง Z ได้ทันที house house แต่ถ้าเขาเป็นคำนาม house house โอเค นี่คือความประหลาดของภาษาอังกฤษ โอเคเนาะ อีกคำหนึ่งที่นักเรียนของครูพิธีอรพูดผิดเยอะมาก คำนี้หากอยู่ในตำแหน่งที่เป็นคำกริยา เขาจะออกเสียง z นั่นเองคือเสียง z อ่ะ มาดู excuse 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 แต่ถ้าเป็นคำนาม excuse ที่เป็นข้ออ้างนะคะ excuse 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 คุณจะเห็นตัว s ยังคงเป็นเสียง s เห็นไหมคะ ภาษาอังกฤษน่าปวดหัวแล้วก็หัวปวด อันนี้แหละ ไอ พี เอ จึงมีบทบาทสำคัญในการเรียนในการพูดภาษาอังกฤษ ถ้าคุณสนใจที่จะเรียนติดต่อครูพี่ดอนเข้ามา ซึ่งครูพี่ดอนจะสอนการออกเสียงเหล่านี้ให้กับเด็กเร็วๆนี้อ่ะตามนั้นลองไปศึกษาดู แค่กฎการเปลี่ยนเสียง S เป็นเสียง Z เท่านั้นล้านแปดอ่ะตามนั้นที่สำคัญอย่าลืม ไอ พี เอ ต้องอ่าน ไอ พี เอ ให้เป็นนะคะ ต้องรู้ว่า ไอ พี เอ ตัวไหนเน้นหรือไม่เน้นในคำคำใดคำหนึ่ง ต้องรู้ด้วยว่า ไอ พี เอ แต่ละคำอาจมีจุดเน้นทั้งสองจุด จุดเน้นอย่างสูงกับจุดเน้นที่ไม่สูง มันก็จะมี หนึ่ง กับ สอง ในการเน้นในคำ ซึ่งนักเรียนครูพี่อ่อนจะรู้อ่ะตามนั้นเจอกันว่าชาติต้อง